ไลน์กลุ่ม เวลาแบบกลุ่มปิวหรืออะไรแอดมินแจ้งแล้วนะอันนี้ไม่มีนะลูก ช่วงนี้กลุ่มไม่มีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้กลุ่มเจ๊ฟองเบียร์ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่า หลายๆคนก็อยู่กันมานานแล้วนะคะถึงกลุ่มเปิดใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะคะ ไม่เหมือนช่วงเมื่อก่อนโอ้โหมิจฉาชีพ เปิดกลุ่ม1 500มิจฉาชีพเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว300คนนะฮะ อ่ะนี่เลย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะคุณอุ้ยสวยอ่ะ คุณแม่สวยมากอ้าวอ้วโลดนะคะเลิศอ่ะ ให้งวดนี้ชอบเลข6นะคะชอบ6จริงๆแล้วลังเลมากเลย6กับ9นะครับ ใช่ไหมปกติชอบ6 9เซ ฉันรู้นะเธอ อ่ะ6นะคะ ไม่มีใครให้แม่นนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะอยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะ โอกาสหลายๆอย่างเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสหลายๆอย่างนะคะดวงด้วยนะคะ ต้อง ควบคู่กันไป6อะไร6อุ้ยดูสิคุณเชียร์แบบว่าคนเชียร์แบบว่า65มันแน่นเลย พอดีฉันเขียน6เท่านั้นแหละคนเขียน65มาตามมาเป็นแถวเลยโธ เลขอะไรอ่ะทำไมเชียร์ทำไมพิมพ์65กันมาเป็นแถวเลยเลขอะไรอ่ะ โอ้เห็นไหม พอฉันพิมพ์ เขียน6แค่นั้นแหละโอ้โห พิมพ์65กันมาเป็นแถวเลย กลุ่มเจ๊ฟองเบียร์มหารวย39ปิวค่ะอ่ะเดี๋ยว เช็คเดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยว ถามแอดมินก่อน ปกติแล้วคือกลุ่มถ้าเรามีปัญหาเนี่ยแอดมินก็คือจะแจ้งเลยนะ มหารวย39หรอ นานหรือยังคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ ใครจะบูชาธูปนะคะธูปจุดเลขนะคะ ธูปจุดเลขธูป ในการขอโชคนะคะใครนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่บ้านอยู่ก็ อยากจะได้ธูปมงคลนะคะธูปอันที่ เอาไว้จุดขอโชคลาภนะ ก็สามารถบูชาได้นะคะ1ชุด109 บาทจะส่งฟรีพร้อมเข้ากลุ่ม VIP นะ1ชุด8แท่งนะคะผ่านการปลุกเสกแล้วก็ การทำพิธีนะคะ อย่างครบเสร็จสรรพสมบูรณ์เลยนะคะ1ชุดก็ 109 บาทสามารถพิมพ์คอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาว่าทอทหาร8แค่นั้นคือจบนะแม่นะอ่ะโอเค ขออนุญาตต่อนะอ่ะนานแล้วอ๋อนานแล้วหรอ ถ้านานแล้วอ่ะใน คือถ้านานแล้วเจ๊ไม่รู้ว่า แอดมินอ่ะเขาดึงเข้าใหม่หรือยัง นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันจะมีมิจฉาชีพเข้าไปกวนอยู่ในกลุ่ม นะฮะพอมิจฉาชีพเข้าไปกวนในกลุ่มแล้วคราวนี้ก็ เราก็ เปลี่ยนกลุ่มย้ายกลุ่มการแอดมินก็ส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มใหม่ไป นะฮะ แต่เราก็พยายามนะคะพยายามแบบ ตอบกลับคนที่อยู่ในกลุ่มเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไอ้มิจฉาชีพแบบมันเอาบอร์ดเข้าไป พอมันเอาบอร์ดเข้าไปแล้วก็ เราไปทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่ขา ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะ อดีตขออนุญาตนะคะคุณแม่ อดีตแคปเลยดีกว่า 3,000 เนาะอ่ะ รอบเดียวเลยนะเอา6นะ วันนี้ขอให้6มาเด้อ ขอให้6มาเด้ออ่ะ64 69 65นี่มี65ในใจคุณแม่ไหมมี เม็ดเดียว61ค่ะ หรือใครจะ2เม็ด3เม็ดก็ได้แล้วแต่เลย ตามความชอบ เลิศมา สวัสดีจ้าเพิ่งมาจ้า บูชาทูบนะคะ1ชุด109 บาทค่ะคุณแม่ พิมพ์คอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยว่าทอทหาร8นะคะอ่ะ ตามนี้เลยนะ64 69 65แล้วก็เดี๋ยวเจ๊ฟองเบจะไปแล้วจ้ะคุณแม่หนูจะไปแล้วแหละ มาไวไปไวนะคะไลฟ์นี้ เรามาไวแล้วเราก็ไปไวนะคะไลฟ์นานไม่ได้นะคะเดี๋ยวเพจล่าสุดดิฉันแบบว่าลงลาวไปแป๊บเดียว โดน ละเมิด มาตรฐานชุมชนบน Facebook อีก อะไรสวัสดีค่ะแม่ผ่องไม่ใช่แม่ผ่องลูกแม่ไม่ได้ผ่องอะไรขนาดนั้นค่ะลูก มาแล้วค่ะคิดถึงค่ะคิดถึงเช่นกันค่ะตัวเอง โอเคนะคะผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางก็อยากให้ทุกคนดูไว้เป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะงวดประจำวันที่17มกราคม2567นะคะ ชอบก็สามารถเอาไปเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคได้นะคะสำหรับแนวทางตัวนี้เนาะอ่ะคุณแม่ โอเคค่ะ อุสาธุเลยค่ะสาธุโลสาธุเลยสาธุ99 10 10อะไรก็ว่าไปเลยนะดิฉันก็โอ้โหอยากจะให้มันมาเหลือเกิน สาธุ99มันน้อยไป10 10ไปเลยค่ะลูก สาธุ10 10ค่ะเจ๊เลิศเห็นปะ คือเราสวยยังไงมันต้องเลิศอยู่แล้วลูก นะสาธุ99 10 10อะไรก็ว่าไปเลยค่ะทะลุไปเลยเนาะทะลุเพดานไปเลยค่ะ ความสวยเรามาอยู่แล้วเนาะไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบมาแอบแบลแล้ว สาธุ99คือไม่ได้แล้วคือต้อง10 10ไปเลยเนาะ อะไรที่มันเวอร์อลังการเราต้อง อย่างนั้นแหละอ่ะโอเคนะคะ6ค่ะ6นะ64 69 65เม็ดเดียว61นะคะผิดพลาดตรงไหนกับขออภัยด้วยนะคะเจ๊ฟองเบียร์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการ เอาไปเป็นตัวเลือกนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเม็ดเดียวชอบมากๆเลยงวดนี้ชอบดิฉันชอบ61มากนะ61 3ตัว7 6 1 9 6 4แล้วก็860นะจ๊ะอ่ะโอเคนะแม่นะหนูลาแล้วนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาแล้วก็ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ที่คอยส่งกำลังใจคอยทักทายกัน นะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะสิ่งใดที่ท่าน ตอบโต้หรือทำการตอบสนองพูดคุยกับเรามานะคะโดยการส่งกำลังใจก็แล้วแต่หรือการพูดคุยก็แล้วแต่ขอให้ท่านนะคะทุกท่านนะคะได้กลับไปเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองร้อยเท่าพันเท่านะคะ ทวีคูณเข้าไปนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะคุณแม่ขอให้ได้กลับไปแบบปังๆเลิศๆเลยสาธุนะคะสวัสดีค่ะ